ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วย เอ้ยพี่จะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนหาไอเทมใหม่ก็คือปืนนะครับ นี่ปืน วิธีเอาปืนแล้วก็ง่ายๆมากเลยครับ วิธีเอาปืนนั่นก็คือ ไม่ต้องไปหาครับ เลเวลนะครับ คุณให้คุณอยากดูเลเวลให้คุณกดไปที่รูปสมุดนะครับ ตรงนี้เลยรูปกับสมุดที่มันเขียนอย่างเนี้ยแล้วก็กดเข้าไปนะพอเรากดเข้าไปเนี่ย ให้เรามาคลิกตรงเลเวลตรงเป็นหมวกแม่มด อันนี้ไม่ใช่พ่อมดนี่ ลืม ตรงนี้นะพอเรากดเสร็จนะครับ สามารถดูได้ว่าเลเวลอะไรผมยังดู ผมดูคนอื่นก่อนผมเลเวลเท่าไหร่วะ มีคนผมเลเวล18เองผมชื่อว่าป๊อปแคทนะ นี่ไอคนเนี้ยคือ90หรือเ97เว้ย เฮ้ยไอ้นี่มาแล้วนะ อันนี้ผมเอาทิ้งก่อน ไม่ใช่เพื่อนมันนะโอเค นี้เราจะมาสอนเอาปืนก็คือ เวลาคุณถ้าคุณ กลับเข้ามาเป็นเกมอัปเดตแล้วเนี่ย ให้คุณนั้นน่ะ กลับเข้ามาเสร็จมันก็จะได้ปืนมาเพราะอะไรไปดูกันนะ สาเหตุแต่ผมอธิบายให้ดู เพราะว่าภาพผู้เล่นเก่าๆเนี่ย ก็เราเก็บของครบหมดแล้วเนี่ย เราก็จะได้ปืนมานะ เราก็ดูเลเวลนะครับ เราเลเวล18แล้วเนี่ยตัวเนี้ย ถ้าเลเวลคนไม่ใช่ถ้าคนใหม่มาเนี่ย มันก็จะไม่ได้ปืนนะ คุณต้องกดล็อกให้หมดแล้วก็จะได้เลเวลมานะครับ ขออภัยด้วยมีสองทุกคนโอเคเอาไว้เลยเสร็จก็ปรุงยาที่เราไม่เคยมาก่อนนะนี่ดูนี่เลยเลยว่าเราปรุงยาเลย นะ นี่แล้วผมจะลองใส่ ผมผสมให้สักสองนิดๆแล้วกันนะปืนเนี่ย ปืนผสมกับ ผมมีสูตรหนึ่งนะ ปืนผสมกับ หู อันนี้ ระเบิด แล้วก็ผสมกับ Robux พริก พอใส่พริกเสร็จแล้วก็ใส่กลบเฮ้ยใส่ลาวาอันนี้ไปก่อน แล้วก็ใส่กลบเข้าไปครับพอใส่กลบเสร็จแล้วก็ใส่สมอง นี่แล้วก็ใส่กระบอกไม้ไผ่ บวกกับกระบอกไม้ไผ่อีกรอบนึง แล้วก็จะเอาบวกกับ Robux ด้วย มันจะได้สูตรนี้มานะ แล้วก็อันนี้กับอันนี้เดเด แล้วก็ใส่แมงมุมไป หนึ่งอันแล้วก็ปลาแล้วก็ย้อนกลับไปสองรอบโอเค ก็จะได้อย่างนี้เนาะพอได้เสร็จผสมกับ fairy กับอันนี้มา สองรอบครับ ก็จะได้สูตรหนึ่ง พอบวกก็ใส่นี้ไปใส่ปืน ไปอีกรอบหนึ่ง ใส่ fairy บอลได้สูตรนี้มานะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามีเสียเหตุอย่างหนึ่งนะ ห้ามให้เราเนี่ย เราต้องไปให้คนอื่นกินนะครับ เรากินไม่ได้นะ ให้คนอื่นกินเท่านั้นเดี๋ยวผมจะให้เจ้าหมอนี่กินแล้วกันนะ นี่ปืน ทำไมไม่รู้เหมือนกันนะ ดูกันนะใครอยากกินยาที่ผมบ้าง มีใครอยากกินยาผมไหม กินนะ กินนะกินนะเพื่อนกิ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 นนะกินเลยก็จะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> อะไรวะเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะ เป็นสุดๆไปเลยนะเป็นสูตรยาที่แปลกมากเลยครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย มีอย่างหนึ่งที่ทุกคนลืมแล้วนะ ผมขอโทษด้วยนะที่ผมลืม ไปมีคนบอกว่าพี่ๆทำรังทำปืน รังผึ้งยังไงก็อย่างนี้ ก็ได้นะ บวกแฟรี่บวกอันนี้มันจะได้สูตรอะไรไม่ครับ ใครที่มีสูตรยาเจ๋งๆก็คอมเมนต์กันด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์กันนะครับน้องๆคอมเมนต์อะไรกันนะโอเคนะครับขอสำหรับคลิปที่ก็จะไปก็ ต้องกดไลค์กดแชร์นะครับเหลืออีกสัก2 ปีเนาะผมจะมีสมัครสมาชิกแล้ว โอเคนะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วอย่าลืมส่ง fan art ออกมาด้วย Facebook นะครับโอเคจะสามารถส่งมาได้เลย นะครับบาย